พืสลาอยู่งผู้สูงสูงแนมแต่ว่าผูลงไปทางขนสินเบืดอหน่อยเป็นเมืเ่อเมื่อปักเตะฟองมันเป็นหมอนสูงแหงนี่ก่อนนะอยู่ทั้งปักเรืเลงเนมเพอมาทางเพลงแต่ผ่าถ่าผ่านใหญ่้งนู้นน้อย่อใช่ไหาเนี่ย้างน,นู้นก็น,น,นามีหูบนะบาวิคุณหน้าน,น,นในสายกับเจ้าผาัหลังสองคน <c oughs> งจาวีดนาเนี่ยยดก็้บรรยากาศกสิปมาเนี่ยนาะพี่น้องอันนี้เมนอยู่ทั้งเรื่องผู้สาว ผากรสิเมรัยองค์แห้งเนาะนับกระโกขูจ้าพี่น้องหนาสีหอดลอยองค์ผลละบรรยากาศกระพามานนี่เดียวซาแค่กรสิผาพี่น้องหลอส้มบริเวณอยู่ดังเถิงพู้องพี่น้องเดียวซาแค่กรสิผาพี่น้องหลอส้มบรรยากาศจ้าพี่น้องอากาศตนี้กะ อ่อนน้อยหนึ่งนะแต่ว่าอยู่ทั้งทิงผู้นี่สิมีลมอยู่นอกพี่น้องทางด้านทึงรักน้องสิพาพี่น้องอย่างละส้มท้าวเอฟซีคนไดอยากมากับไหวถ่ายหูส้มทิวถัดอยู่ทั้งทิงผู้สลาอยู่แ้งจัมปัสซักเนพี่น้องนครปัเซีกมาได้นาะอยู่เมืองโพนทอง เดี๋ยวจะเคล็ดกับศิพาพี่น้องเหรอส้มไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องส้มบรรยากาศที่อุทนถัดวิเทิงพูเจ้ากับฉัมีป้ายแนะน้เนาะพี่น้องนี่กับศิเมนันป้ายก็เจ้าสีบอกเนาะจุดสม้มอยู่งามแห้งนาะพี่น้องบรรยากาศโดยรวมแล้วก็คืองามแหง้งศิพาเหรอเบิงนะ่งเนาะ กิษม์ป้ายบอกอ่าผู้ทีจ้าท่าสางถวายท่านน้อพี่นอ้องสวยถวายท่านเนาะสางบรรยากาศกะษิ์ประมาณน,นี้จ้าพี่นอ้องมีบ่อนบริจาคเงินเนาะแล้วก้บ่อนของกล้องหลันกล้องของบ่อนหลุมของจ้าพี่นอ้องบ่าววิ่งนะ้องพระคนถ่ายกล้องให้กะษิ์แบบ แก่งโคตรแห้งใะพี่นอ้องบรรยากาศงามแห้งเนาะปานอยู่สวงสวรรค์้ะพี่นอ้องสวรรค์กับบบเคยไปดอกจ้าพี่น้องมีแต่เคยอยู่แข้งสวรรค์นเขีนละจ้าแต่ว่าห้าวว้าน,นี้เพราะว่ามันงามแห้งแห้งพระอันผู้สลาวนี่ใจพี่นอ้องวัดผู้สลาวนีน่เนาะ เจ้าแคทกะศิพาพี่น้องสมบรรยากาศทิวทัศน์ทางด้านหลุมก็น้องพี่นอ้องเขายังโ่ธันขึ้นไปทางเทิงเนาะสมแล,แล้วหลังกาจังสิพาขึ้นพี่น้องขึ้นไปกับไหว้่าอยู่ทั้งด้านเทิงนะเน,นาะเมเนไรกับว่าในคําเดียวว่าคืองามแฮงแล้วพี่นอ้องทิวทัศน์นี่แบบหนาแบบมาถ่ายหูเนาะถ่ายหูส้มวิวทั้ทงด้านพูทั้งพูแล้วพี่น้องเดียวกะสิพาอย่างไปเบิงนะ่งเนาะ อยู่วิวทิวทัศน์เนี่ยไปอันเห็นเบิดเมืองอันนครปากเซจ้าพี่นออ้องอันนี้ก็สชิมเอนหูปัานนางผมหอมจ้าบรรยากาศนี่แบบเริศเลิศดีแล้วจ้าพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มแบบบบแดดแห้งไปได้แล้วเนาะก็สิมีแดดอยู่แต่ว่ากะบดไปไหน,นเนาะแดดอ่อนลงหน้นแล้วเข้ากระชิมยางส้มหลาะไปเรื่อยๆจ้า ถูกบ่อนิ่นกาสิมีนบ่อนนั้นเขียนไว้นะพี่น้องว่ามีไัยที่เป็นใจใส่ศรัทธามาอ่าถวายทานนะพี่นอ้องิ่นกาสิมีสือเนาะแอนี้เซาแคสก็สิให้พี่นอ้องเบิ่งน้ำกันเนาะทิวถัดวิวทางด่านเทิงเนมลงไปทั้งด่านลุม เอาภาสีมาส่งและกับทางเสียงพินมือนงวนเปนำกันเด้อจ้า พี่นาะพี่น้องอันนี้นั่นอยู่ทั้งผู้เสลาเนะาะสาวๆเนี่ยม,มาสาวแพนทางรัตาลีอันนี้อยู่ทั้งเพิงผู้เสลาพี่น้องเนี่ยมันไปหนเห็นเบิเบร์นเมืองปากซีเนาะโอกโหรันนนะตีไปไห้อไอ้หน่อยมาดิแครนั่นจีดังเรื่องเนี่ยนะเรื่องนั่นนั่น,น,น เด่นอะจอมใหญ่งสีเหลืองนี่นะในครัวนี่ขี่ไปซุดครัวอะไรก็เด้นะอันนี้นี่นี่เออเหรอสีเหลืองแม่นบอกเมนอะาเมืองปากเซ่พี่น้องเป็นครัวห้าร้อยต่เรือนนะเดี๋วพี่น้องเอาคาะพี่น้องมาหลอกพูดพูดสล่าวนะพี่น้องหลอกวัดพูดสล่าวท่าขึ้นไม้สั้นสูงขนาด คอยหาดพูดเรานี่นี่ยังไปห้องกลวงงามเย็นดีงามเรเบรรยากาศมันเย็นเย็นน้องแต่ว่าน่าน่าเปียนงามเลเล่ยนงามงามสอาดูด้ย้บรรยากาศมันจะหอมเงนบ่อนซักซีคองนาซีจะนี่ยังไปห้องบ่อนซักซีคองน้เงาป่าเซเนาะจะไร ้บานเฮามากใ่ียมมาผู R ูสลาวเนาะบานเท่าไพมาปักซีกับวัดบานคันแงง่านมาบบหอดผู้สลาวกับวัดบานคันแยงเน่ย้มาปักซีนเหมืังเีซว้าวไฮสบายดีสบายดีไฮูเปโลเลยปาจอด กับไทยกับบาวิกเนาะกับซาวแคทฟอร์ตปากซีก้วงมากเลยอนะคัวคัวปากซีเนาะสกอะนายากรอาจรอบเละ เพราะฉีกนไปผูกแขนอยู่ทางเทิงนะพี่น้องให้เผืนผูกให้ที่นี่เด้ที่นี่เด้ที่นี่เด้ที่นี่เขินเราบอนกของมาห่อเลยก็ได้เสื้อใหม่เลยจ้าพี่น้องถึงหรือแพงสีแดงมากเกิน มีเฮ้ากับขึ้นมาดังทึงงน้องพี่น้องึ้นมาไว้พระแล้วก็ให้เพื่อนผูกแขนให้เนะขึ้นมานี่ทุกคนก็คือแบบเงียยกิิบเลยบ่มีไพว่าไพว่าอย่างเลยเนาะจ้าเพราะว่าึืนมาเนี่ยมีแต่แบบทุกคนผูกแขนแล้วก็ไหวเฮ้าก็ลงเนาะจ้าสาวแคทก็ถาผูกแขนน้ะพี่น้องสาวแคทยังทันผูกสาวสาวแคทกำลังผูกแขนเนาะ ยาคู่บรรผูแค้นให้จ้าพี่น้องเซาแคทกับสิเขาไปอันเตรียมผูแค้นเนาะให้น้องนาตาลีีผูกก่อนก็น้องฮาจังี่ได้ผูกจ้าพี่น้องก็เจ้าบอกวานผายผูกแค้นอยู่ผู้สลาเหม็นซักซิดแห้งแล้วพี่น้องมาต้องให้ยาคู่บรรผูให้ผูให้ยู่ดีมีแห้งนะจ้าพี่น้องเดินทางตลอดปลอดภัยเนาะมีเครื่องเครื่องแบบง่ามแห้งเนาะ ผาผาอยู่ทางทึงนะคือแบบงามงามพอได้คำเดียวคืองามแหงจ้าพี่นอ้องแลว้วแซวแคสก็ชี้าไปเบิง่งผู้ป้านขี่เพิงของคู่ของหลวงปู่นะพี่นอ้องของยาญ่าพัวเนะาะเพ่คะทำหวังลาห้องญาพ่นะาเนาะแซวแคสผูกแค้นแล้วละ่กะก็จังชีได้ผ้าพี่นอ้องไปเบิง่งเนาะอยู่ในตู้กระโจกทั้งขาเลยได้พี่นอ้องแต่ว่ามันบกคอยเห็นเนาะต้องได้ไปถ่ายเบงงื้งใกล้ๆจ้า นมนหูปั่นหูปันป่นขีพงของลวงปูนะพี่นนอะสบายสบายไปเลยเปินทางตลอดปลอดภัยดูนายเนาะอันนอัน,นีเป็นบาทใหญ่เจ้าพี่เนาะบาทใหญ่นี่น้มันค่ไเนาะนีเขาปูมีเขาปู บ่าววิกเปนชนสิหลันข้องทีนี่มาวิกมามนี่แมนทางล้างผ้าใหญ่จ้่พี่น้องทางลงเลยทางพุ่นเนาะมอมส่วนพุ่นเนาะใส่คอมไมได้ลงลงขึ้นนะเนาะมมมเนมเนบอก บ่นะคือว like ่าอ้ขึ้นมาเป็นอุ่มทางเป็นอุโมงค์แบบนี้เป็นผาในฉวนนะทางเบิ่งแต่ลงมาจะหลุมหน้าไอ้ไปใกล้เล็กจะข่าวไปอันข้างขึ้นในชาได้ไหมตุนี่บอกข้างขึ้นข้างขึ้นมาจะหลุมให้ดิวางแต่เขาไม่ได้ขึ้นมานะทางขุนดในละระวังเล็กเด้อปะ วาหน่าย่าพอไปเบิ่งเลยเด้มอมนี่เสี่เมียนทางเจากำลังสายยงเป็นท่านแหลมนะพี่นอ้องบ่อนผาใหญ่นีเนะาะสะพานนั้นลาวญี่ปุ่นนะพี่น้องนี่ทีก็จะวานสาวอินเตงโดดครัวนั่นเนาะ เป็นผ่ใหญ่หจ้าพี่น้องผ่าใหญ่แห้งจ้าพี่น้องนายะอมหอดอดเจ้าหนอดถึงจ้าเนาพี่น้อ,อ,องพอาแก็บรรยากาศบรรยากาศก่อนกลับซาจจนี นี่แมนแผนทีจะพี่นอ้องแพนทีขอบเขตขอบเขตท่องเที่ยวอ่าอันนี้เกาะสะอาดอาเซียนของนะครปักเาแข่งจับปลาซักจ้ามีเห็นอยู่บ่ข้าบอกอยากเห็นมันนี่แพนทีจะมาเนี่ยจะพี่นอ้องถ้าให้แบบไหว้ทีคนใดอย่างม่เที่ยวนะครปักเซแข่งจะว่าซักจะ เมืองแพนทีเถี่ยวทองเถี่ยววัดประมาณนี้จะแค่ไปก็ได้เด้อเากำลังชิเนีเลาะแคร่าบบบัมาไปบ็ดเสลาจะไนองากำลังเดินเทางชิมเมือเนาะไปส่งไปถ้าน้ำนนเนปนี่นน้ำไม่ส้มน้ำเคียมเคยเขาเลย่นี่ต ก็ปลาบ้านฮว่ากันชีดแดงๆก็นล้วกันบุรีรัมย์เลยปลารเนม่อยากคือหาต้องเวนหาต้องฝันืวดหัวต้อะไรต้นอะไรบุกนปกับโบกินเรียกว่าซุปมอปลาโรสปลานต้ยญี่ปุ่นกินตอนนี้หน้าจะหน้าส้นขาวอยู่ท่านแบบน้ำมันยังอยู่น้ำมันสดน้ำมันดีกินคนแซ่บคนจีบปลาแต่ยังเว้นคนจีบเปลี่ยนถาเป็นบรรยากาศ